พอเราใช้อันทอเนี่ย ล้างมันหมดทั้งแปลงแล้วอะปัญหานี้มันก็จะหมดไป ตอนนี้ในแต่ละปีพอเข้าแล้งปุ๊บหน้า หน้าดอกหน้าลูกเนี่ยเราจะพบเห็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยได้บ่อยขึ้นเพราะฉะนั้น จะให้ดีเนี่ยอันทอเนี่ยพี่ว่าฉีดล้างต้นสักสองรอบก่อนที่ดอกจะบานอ่ะจะดีจะช่วยป้องกันช่วงที่ว่าลูกอ่อนผลอ่อนแล้วเพลี้ยแป้งเข้าเข้าทำลายพอ เพลี้ยแป้งนี่อยู่ได้ทั้งปีนะหน้าฝนเราอาจจะไม่เห็นตัวไม่ใช่ว่าไม่มีอาจจะหลบอยู่ตามเปลือกกิ่งแห้งใต้เปลือกเนี่ยหลบยาอยู่ ดังนั้นเรายาอื่นที่จะต้องฉีดให้โดนตัวเนี่ยยังไงก็ไม่หมดเพลี้ยแป้งเนี่ยสำคัญช่วงลูกเนี่ยถ้าเราไปใช้ยากลุ่มสัมผัสที่ว่าฉีดยังไงให้จะต้องให้โดนตัวแล้วตายเนี่ยยังไงก็โดนไม่ทุกตัว มันมีตัวเหลือรอดเนี่ยภายในสัปดาห์นี้มันสามารถออกไข่ได้อีกหลายร้อยฟอง ปริมาณมันก็จะเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นควรที่จะล้างซะก่อน สักครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ยซ้ำกันก่อนที่ว่าจะมีการติดผลถ้า ระบาดหนักมากเลยนะแบบเราไม่ได้สำรวจเราไม่เห็นจริงๆเป็นทั้งแปลงเป็นทุกต้นเป็นทั้งต้นเนี่ย แนะนำฉีดสองรอบเกลี้ยงจะไม่เหลือให้เห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว เราใช้อันทอเนี่ย ล้างมันหมดทั้งแปลงแล้วอะปัญหานี้มันก็จะหมดไปแต่อันทอเนี่ยฉีดเข้าไปแล้วมันเข้าไปในต้นพืชไปเปลี่ยนรูปให้เป็นพิษนะไปอยู่ในน้ำเลี้ยงมันกินน้ำเลี้ยงเมื่อไหร่มันก็ตายแต่ถ้ามันไม่กินมันจะยอมอดตายก็ช่างมันอ่า